ได้ปลานิลมาจากตลาดห้วยเพิงครับพี่น้องสองตัว ปลานิลเคินเด้อครับนี่มันซีพีดอก
ใส่เครื่องสมุนไพรก่อนจ้ะค่ะหม้อน้ำร้อนไปแล้วโอ้ยที่เด็ด อย่างน้อยๆมาเลยมันจังอยู่ได้โดน ตำบักหุ่งแบบบ้านๆจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่หยังมากมาย มาเด้อจ้าต้มส้มปลานิล ใส่ผักกะแยงหอมๆแซ่บๆ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นตาแซ่บแต่ซิมเบิ่งว่ามันก็แซ่บเติบโอ้ยเบิ่งเนื้อมันพี่น้อง ขาวปานไฟ
พอ <laughs> มันจะมันอยู่หั่นล่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับผม พ่อน้อยกำลังกินนั่นขนมมาโทษดีนเด้ดูสาบนี่แน่โหเฮละ
ถั่วทอด
ห่วยปลาอยู่พี่บุรุ ยกกระพักกับพี่น้องเบิ่งก่อน
อ๋อวัตถุดิบ
มื้อนี้ว่าละต้มปลานิลครับพี่น้องนี่นะ ได้ปลานิลมาจากตลาดห้วยเพิงครับพี่น้อง
อันนี้เขื่อน
สองตัว ปลานิลเคินเด้อครับนี่มันซีพีดอก แล้วก็ได้ผักกะแยงมานำเด้ ตลาดห้วยเพิงคือเดี๋ยวมันบ่รู้
จ้ะ10 บาทไทยเซ
อยู่หน้ามีทันได้เกิดครับพี่น้องซื้อเพิ่นกินซะก่อน เพราะว่า อีกประมาณกลางเดือนน่าจะเกิด เครื่องปรุงก็มีนี่แหละครับมะเขือคือเบอร์มะกรูดย่างหัวสิคือน้องมีทันได้หา
ลองซิเสื้อกับค่ะ
เดี๋ยวพ่อเราไปโคปลาเฮ้อซะก่อนเด้อ
ปลางามเลยดีครับผม
ขั้นปลาเคลื่อนปลาน้องมันงามจะได้รู้ปลาธรรมชาติเนื้อหวาน
สดใหม่ตาใส หมอกวก สวัสดีจ้า
คือใส่เสียน่ารักแต่ครับ
เย้ เสื้อชินจังนะคะ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อทักไปที่เฟซนิสานะคะนิสาอย่างวะนามสกุล พี่นกอะค่ะเดี๋ยวทักถามไส้ก็ได้ แล้วขายเสื้อวินเทจสิมีการ์ตูนเก่าๆพอเสื้อไส้น่ารักบ่ชินจังพ้องจากชินจังบ่
นะอยากก็เคยเห็น เปิดสมุดเจ้าเบิ่ง
ใช่ลองยืนเหมือนกันนะครับ
สมัยยังน้อย
นี่ค่ะแต่ว่าไส้สั่งตัวใหญ่ มันสิมีแบบว่าใส่มันบ่ได้แบบว่าอันนี้ดอกจ้ะแล้วแต่เราสิได้ลายมา
นายเมฆจนมีกล้ากินนั่นปิ้งอึ่ง
ผ่าดีมากเลยเนี่ยตั้ม
อืม
ปิ้งแล้วหมอมคือสิ้นจัง
<laughs> นี่ค่ะผ้าดีมาก โฆษณาซอยพี่นกก่อน <laughs> FC รุ่นแรกของเรา สิตำมะฮุ่งน้ำจามอันนี้ คืออยากตำมะฮุ่งเผ็ดๆใส่ปลาแดกตอนหลายๆ
โอ้ยชุดย่างสวยด้วยครับ
ใครอยู่
นี่
ใส่เครื่องสมุนไพรก่อนจ้ะค่ะหม้อน้ำร้อนไปแล้วโอ้เดี๋ยวจะไปละ
โอ้ย
มีอันข่าตะไคร้แล้วก็บักเขือเครือจ้ะบักเขือเครือนี่ใส่ตะกอนเลยเพราะว่า
ความสด
ใส่บอกความสวยงามใส่เอาความนัว รับประกัน
มันเฮียครับ เมื่อกี้มันเฮียก็เลย
ความนัวใส่บักพริกน้ำเลยจ้ะต้มส้มใส่นะ ใส่หุงข้าวกล่องไว้อยู่ด้วยค่ะ
ไม่เก็บยันติดของ
ครับผม โอ
นี่ จาน้ให้ดำเลย
แต่ว่านี่ก็ยังว่าเด็กเครื่อง
พอละ
บอกว่าครับ
<laughs> เกลือค่ะพี่น้อง ใส่ต้มส้มนี่ใส่บ่ค่อยใส่น้ำปลาดอกจ้ะนอกจากแบบพูนสุดท้ายแล้วคันมันจางก็จั่งใส่ ผงชูรส รอน้ำเดือดกันนะจ๊ะคุณพ่อ
บอก
โอ้ปลา
กำลังบุ้มๆแล้วได้เหรอลูก
เอาเดือดแบบ100 องศา
สวยงามมากเลยครับผม อ๋อพ่อว่าได้ตัดเป็นตอนบ่ครับ
นี่เด้ตัดอยู่ได้ลูก
อืม
เมื่อนี้ฝานหลายตอน
อ๋อ
สุดเทอมตัวน้อยตัดครึ่งขั้นตัวใหญ่เนี่ยก็เอา3 ตอน4 ตอนครับพี่น้อง
รสดีจังก็บ่เป็นตาหยังแต่ว่า
เสื้อได้แล้วล่ะลูก
เพิ่มความนัวอีกนิดนึง เอาไหมพ่อ
โอ้สงสัยจางแน่นอน
จาง
เออ
เติมเกลืออีกนะครับใช่ครับ
เอาใส่รสดีแล้ววังยาหั่น
เอาสนะอาจจะพอดีเนาะคัน
เพียงแต่สิว่าใส่
นั่นใดละบ่ลูก เอาซื้อท่าสนะ
อ๋อ100 องศาแล้วล่ะพ่อเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยได้ละป่านนี้แล้วเนาะ จับเสื้อรถละพี่น้อง
งานลูกกระจางเพื่อน
งานมาแล้วมันจะอุ๊ย
มันเป็นไอแบบพริกบ่ครับ
แม่น
แมน
ยี่พอแล้วบอกใส่ซะ
บ่ลวงน้ำเนาะครับพ่อครับ
พอดีลูก
ใส่ผักกันย่างหลายๆกับเศร้าลวงพอ
เออจะ
ปิดฝาหม้อไว้
มันฟดเสียงเถิงจังไหมเธอมันได้ความนัวมาซะก่อน
แม่น ถ้าจะตำบักหุ่งจ้ะมื้อนี้ใส่สุดอยากตำบักหุ่ง
ตาหมอเฮาคือจัง
แซ่บ
เดี๋ยว ใส่น้ำตาลน้ำปอมครับผม
หยอดหยอดหน่อยๆจ้ะ
สูตรแม่ปางครับผม
เพราะว่ามื้อนี้กินหลายคนจ้ะ มีอั่น หมู่อ้ายหมู่อิหยังเพิ่นมาตักปลาแดกให้นำจ้ะ มีแล้วเด้อจ้าพี่น้องพร้อมขายจ้ะสั่งได้
ปลาแดกปลาสอยบ่ครับ
จ้าแต่ว่าปลากระดีรออีกนิดนึง เอาหน่วยที่ตำบักหุ่งแซ่บเด้อ มื้อนี้ใส่บักกอกไอ้ตำพร้อม บักกอกมันบ่ทันได้สุกเด้อจ้าช่วงนี้ ไปตำซื้อเพิ่นจักบาทนี่
10 บาทครับ
อือ
ระวังบาดมือด้วยใช่
มื้อหน้าไอ้ตำต้องซื้อแบบอันนั้นเด้อ มันสิเป็นหน่วยสีเขียวอ่อนอ่อนใสใสแล้วเพิ่นสิมัดเป็นจุกไว้
อันนี้จำเห็นเพิ่น ซื้อก่อนหน้านี้ต้องเลยเอาคือเพิ่น
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะ ใส่พอให้มันหอม
โอ้ใส่หอนน้ำกระเทียมโทนบ่ครับ
กระเทียมดองค่ะ อยากให้มันน้ำหลายๆห่าเพิ่นอยากลอยเข้าไป เด้อ
มะนาวเฮาลักสุก หน่วยนี้หล่นแตะ
สุกแล้วหวานบ่
ห่วยแห้งส้มแห้งแล้วครับสุกแล้ว
จ้ะพี่น้องแต่ว่าในนี้มันสิรวมหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะ
เอาไว้ถ้า บีบล้างถ้วยล้างจานนะครับ
แต่ว่าคันพี่น้องสิสั่งซื้อมันมีแยกเป็นปลาสร้อยกับปลากระดีเด้อจ้าพี่น้อง เป็นตะหวงตะนัวแท้เนาะ มะนาว
โอ้ยแต่มันก็เสียวนำถ้ามีดถือขอบครกมันก็สิคมมันก็สิเสียไหมครับ
อ้าวบ่เป็นหยังดวงนี้ทรายขอพอแล้วว่าทรายอยากเฮ็ดหยังก็ได้ ทรายสิกรีดโคกก็ได้เลาอนุญาต ไป ไม่เอาอยากโซอยากโซ
นี่นะครับ
โซอยากโซ พี่น้องเอ้ย นี่จ้า ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมตำบักหุ่งก็แซ่บใส่แกงก็แซ่บจ้ะ
แซ่บอีหลีเด้อครับ แต่ว่าพูดถึงว่าแซ่บบ่แซ่บมันแล้วแต่ผู้มักแหล้วเนาะ
แม่นจ้า
บางคน
แต่ว่าอันนี้ก็แซ่บสำหรับทรายไง
แม่นครับ
FC เพิ่นว่าจะได้กระปุกที่เป็นแบบนั้นเพิ่นทักมาในคลิป ใช่หายัง
อ่านเห็นทรายไปตอบ
บอก
อยากได้หยังก่อนครับทรายครับ
อยากได้ปลาแดกคือเราใส่แกง
อ๋อเอาแต่น้ำบ่ครับ
แม่นหมายถึงเอาแบบนี้แบบนั้น
อ๋อ
โอ้ โจมไปกินอยู่นะคือเหรอวะค่ะ
ตำโถแล้วบ่รู้นี่
โทมีโท ว่าละโทอีกแล้ววะ
คือยังสีขาวๆแน่อยู่เนาะ
ยังวะครับ
บ่ฮู้มัน
โทแน่มีแน่เนาะเอาชิมรสเนาะคิดว่าแซ่บแล้ว
นั่นขนาดตำบ่ทั่วเด้อนี่
แซ่บลูกแซ่บ
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ ถ้าบ่ได้ตำบักหุ่งโดนเติบแล้ว ตำบักหุ่งแบบบ้านๆจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่อิหยังมากมาย ใส่แต่ตอนปลาแดก
หอมบักนาวเนาะ
หอม
หอมบักกอกน้ำหอมครับ
พู้นน่ะ ตอนปลาแดก นี่เด้อจ้าพี่น้องปลาแดกของเรา โตมันจะแข็งๆจักหน่อยเด้อจ้าเพราะว่ามันเป็นปลาที่เป็นแล้ว ฉีกเข้าไปเนื้อมันจะแดงๆน้ำข้นๆแบบนี้ตอนแบบนี้เลยจ้าพี่น้องส่งไปให้พี่ให้น้องกิน
นี่ครับไม่ใช่เอามือออกมาครับนี่ครับนี่ครับกระปุกหนึงก็ได้แบบนี้เลยครับมีน้ำมีตอนครับผม
กระปุกละเอาหาโลโก้ก็พอ105 บาทนะคะพี่น้องได้กระปุกพร้อมเด้อจ้าพี่น้องคันเราไปซื้อกระปุกอยู่ข้างนอกอีกก็10 บาท20 บาทนะจ้าแต่อันนี้เราแถมไปให้เลยจ้า ผู้ใดสนใจก็พิมพ์เข้ามาสนใจเด้อจ้าคันผู้ใดเบิ่งทาง YouTube ก็โทร 065-490-4232 จ้า
โอ้ปลาบ่แม่นสิได้การแล้วบ่ครับไส้ครับ
ได้แล้วจ้า
หอมห่วยๆเลยครับผม
หอมห่วยๆพอชิมก่อนบ่
โอ้ยมีซิมก็ได้แล้วลูกเซอร์ลงไปเลย
นี่พอดีพอเอาตะไคร้มาแล้วสิบองปลาแดกติ
แต่ละซิมนะไว้จังได้
ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้าพี่น้องแล้วก็ ทีเด็ดทีเด็ด เดี๋ยวพอต้องซิมตอนใส่นี่แล้ว
ที่ประมาณอาทิตย์นึงเดี๋ยวพ่อจะไปหามาปลูกแล้วมันน่าจะเริ่มเกิด
แม่น พอเอาต้นน้อยๆมาเลยมันจังอยู่ได้โดน
มันก็เป็นหน้าไทม์เฮาละมัน ธรรมดาเดือนสิงหามันก็เริ่มเกิด
โอ้คือถอนหน้าเด้อเด็ดใบอันนี้เอาชิมเบิ่งพอ
ซิมหน่อยกันนะ
โดน
เออ
มันสิขม
จางหน่อยนึงลูกเอาเกลือเด้อใส่เกลือ
เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า ต้มส้มปลานิล ใส่ผักกะแยงหอมๆแซ่บๆรสชาติแบบกินอยู่ทุ่งอยู่ท่าย่างคันแทนาเตะผักกะแยงจ้าพี่น้องหอมๆมาเด้อ โอ้
โอ้
หล่นบ่น้อหล่นบ่น้อ
บ่หล่นบ่หล่นครับผม
จ้ะ
ต้ม
ปนมอดลงจุ่มถึงหุ้นยกสูงก่อน
บ่หล่นจั่งใดตำ
<laughs> อ๋อหล่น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 
จั่งซั้นแหล้ว
ปริมาณน้ำมันไหลกว่า
<laughs> ขาดจูรูเลยครับที่นี่เมื่อกี้คำนวณผิดครับผม
ตำใส่สิเซาเสือตำแล้ว
<laughs> คนเราก็มีผิดพลาดกันแหน่ค่ะให้โอกาสแหน่
ตำผิดทุกเทื่อเลย <laughs> กะบ่ถูกจักเที่ย
ให้โอกาสผู้ชายตัวน้อยๆคนนี้แหน่
คันคือแต่เก่าก็สิน่ารักหั้นแหละ
โอ้ยแต่ก็บ่แม่นแต่ต่ำคือแต่เก่าดอกก็ของก็เปลี่ยนไปคือกันนั่นล่ะ
บ่เด้อ ตำจะบอกพี่น้องว่าไสอะ ตอนไสพ้อกับตำใหม่ใหม่ไสผู้ร้ายคักปานใด <laughs> จนตำบ่มัก
เอา เรียบร้อยแล้วครับผม ต้มส้มปลานิลใส่ผักกะแยงหอมๆครับผม
มาเด้อค่ะพี่น้อง หนังนำพอ
เด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินต้มปลาครับวันนี้นี่ต้มปลานิล หอมๆแซ่บๆเดียวเด้อครับ โอ้คือเป็นแต่แซ่บซะละแต่ซิมเบิ่งว่ามันก็แซ่บเติบโอ้ยเบิ่งเนื้อมันพี่น้อง ขาวปานไฟ
ชิมก่อนพ่อคือว่าจาง
เสื้อคือแล้วมีจางเนาะลูก บางหันมันจางหน่อยนึงครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อปลาคือๆเด้อพี่น้องนะ
ไอ้ตำนี่อาจจะสมบ่พอ
ขาวจ๊ะเลย
คุย
กับตำมะฮุ่งครับพี่น้อง เนื้อปลาคือหวานคักเลย แซ่บครับพี่น้องเด้อครับ ปลานิลแม่ไข่ทั้งสองเลยได้ลูก
เราต้องกินหนังท้องมันนะจ๊ะ แล้วเราจะแข็งแรง
แม่นบ่ลูก <laughs> คือว่าดี
ตอนนี้ก็สิได้ไปหาหมอหัวเข่า
ขัดของโค้ยบ่
<laughs> กัดหัวคุย
แซ่บขอกินเบิ่งพอจะได้แข็งแรงคือกัน
ลูกสาวว่ามันยังมองนี่มันยังแข็งแรงปาน แม่นอีดีเว้ย
ตำบักหุ่งแซ่บบ่
มันแซ่บมอง
เนี่ย
แนวนี้เลยพี่น้องสุดยอดมาได้ครับ
ผักกะแยงกลับบ่ หือพ่อชิมเบิ่ง
สวัสดีคร
พ่อสิคิดพ้อคำบอกทรายว่า
ับ
ได้เลย
มันคิดพ้อตอนเราไปย่างนำคันแค จำเคยกินผักกะแยงดิบกับตำบักหุ่งบ่คะ
อันนี้
โอ้ย
ลองเบิ่ง
มีแม่นตอนปลาซอยเด้อพี่น้องมัน
ต้นปลาสวายบ่ครับพ่อครับ
ตอนปลานิลคือเพิ่นหลงติดมาเด้ออันกระปิดนั่นแหละครับปิดประเดะ
ปลานิล
แต่ว่าคันละเซอร์ไปเฮ็ดพี่น้องแบบโฆษณาขายปลาซอยคือเราได้ปลานี่นำก็เลยเอาออกมากินครับพี่น้อง เครื่องเนื้อมันก็ แต่เสียบหยาบตรงไหนมันปลาใหญ่เนาะ แต่ว่าคือเป็นตาแสบเลย
เป็นใด คือ
คือถอนเฮาย่างกัน
อยู่นำคันแค
ถอนย่างฝ่าทง
<laughs> หลับตาลงมันแบบอู้ทรายกินคำแรกก็ คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยแท้น้อว่ะ
นึกถึงตอนไปย่างอยู่ทงอยู่ท่าทันทีเลย
ผักกะแยงปลูกเพิ่นก็หอมดีเดะครับ
ปีนี้นะทรายสิปลูกผักค่ะทรายมีกล่องโฟมหลาย
ได้สารเนี่ย
แต่ว่าผักกะแยงเดี๋ยวกินกับตำถั่วเข้ากันดีสุดเลยจ้ะ
อืมเพิ่นปลูกใส่น้ำลำบ่ครับผักกะแยงนี่ครับ
มันปลูกเป็นทุ่งนาเลยแล้วก็น่าจะปล่อยให้น้ำขัง
อืม อ๋อ
เพิ่นอาจจะจัดไว้เป็นเฮอเลยเพิ่นจะ
อืม
เพิ่นปลูกผักกันจร
อืม
เป็นเนื้อนาเลยได้ลูก
ครับ
แซ่บมันถึง ได้การลูก <coughs> ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ เมื่อนี้กินข้าวกับต้มปลานิลครับพี่น้องเสิร์ฟผักกระแยงหอมๆกับตำมะฮุงโอ้ข้าวเดียวเสิร์ฟประเดกตอน ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องทุกคนครับ รุ่นนี้จะว่างซ้อนเลยล่ะรุ่นนี้